แล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับบทที่24ก็คือบท ที่เกี่ยวกับเรื่องดาเมจนั่นเองนะครับดาเมจคืออะไรครับดาเมจเนี่ยเป็นคำทับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับดาเมจแปลว่าไม่มีครับไม่มีอะไรก็คือไม่มีแต้มแล้วนะครับ ไม่มีแต้มแปลว่ามันเป็นช่วงที่เราเล่น end game จนหมดแล้วถึงจะเข้าถึงช่วงดาเมจนะครับแปลว่าอะไรครับอ่ะเราดูก่อนเลยอย่างแรกนะครับ บ้านขาวกับบ้านดำเนี่ยปิดสนิทหรือยังครับอ่ะเราลองตีกรอบดูครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ สนิทแล้วเห็นไหมครับเป็นบ้านขาวแล้วอันนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นบ้านดำแล้ว สนิทหมดแล้วเป็นบ้านขาวเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราตีกรอบไปเป็นบ้านดำแล้ว เห็นไหมครับพวกนี้เนี่ยเนื่องจากปิดสนิทหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มี end game แล้วนะครับ อ่ะ คำถามต่อมาครับดาเมจคืออะไรครับคือจุดช่องว่างที่อยู่ระหว่างบ้านดำและบ้านขาวนะครับ เห็นไหมครับบ้านดำกับบ้านขาวเนี่ยตรงกลางมีช่องว่างอยู่ครับตรงนี้เป็นแต้มของใครครับ คำตอบคือไม่ใช่แต้มของใครเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องปิดมันให้หมดถึงจะนับแต้มนะครับต้องปิดดาเมจให้หมดก่อนถึงจะนับแต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดพวกนี้มันคือดาเมจครับอ่ะเราลองดูกันนะครับว่ากระดานนี้มีดาเมจตรงไหนบ้างครับ เช่นตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับ3จุดนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นบ้านดำตรงนี้เป็นบ้านขาวตรงกลางไม่ใช่บ้านใครเลยเนี่ย มันเป็นดาเมจนะครับที่เราต้องปิดมันให้หมด นะครับจุดพวกนี้เนี่ยถ้าเดินในเกมจริงเราก็จะปิดเลยนะครับ ต่อมาครับลองดูต่อว่ามีจุดไหนครับ จุดนี้ครับเห็นไหมครับอยู่ระหว่างบ้านดำกับบ้านขาว ตรงนี้เป็นดาเมจไหมครับไม่เป็นนะครับเป็นบ้านดำนะครับ ต่อมาครับ ตรงเนี้ยเราต้องปิดไหมเอ่ย ดำต้องกลับไปปิดไหมครับขาวต้องปิดไหมตรงนี้ขาวต้องปิดไหมเอ่ย ดำต้องปิดไหม จริงๆแล้ว จุดพวกนี้ไม่ต้องปิดนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างเช่นขาวตรงนี้เนี่ยโดนดำเนี่ยล้อมไปหมดแล้วถูกไหมครับ และขาวเนี่ยไม่มีสองห้อง ไม่มีสองห้องแปลว่าอะไรครับตายครับ เป็นหมากที่ตายเนี่ยอยู่ในบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนจบเนี่ยเราสามารถหยิบออกมาเป็นเฉลยได้เลยนะครับพอทั้งสองฝ่ายเนี่ยบอกจบผ่านทั้งคู่นะครับจบแล้วเนี่ยเราสามารถหยิบออกเป็นเฉลยเนี่ยไปถมบ้านฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมากินมันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ดาเมจนะครับไม่ต้องไปเล่นนะครับ อันนี้เหมือนกันครับเห็นไหมว่า ดำเนี่ยอยู่ในวงล้อมของขาวหมดแล้วและไม่มีสองห้องนะครับ แปลว่ามันตายนะครับขาวก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปปิดมันแล้วนะครับไม่ใช่ดาเมจนะครับ และอันนี้ก็คือดาเมจทั้งหมดของกระดานนี้ครับมีทั้งหมด5จุดครับปิดหมดแล้วเราก็สามารถนับแต้มได้นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันดูครับ ตัวอย่างต่อไปรูปนี้ครับเรามาลองดูว่ามีดาเมจตรงไหนบ้างครับ เหมือนเดิมเลยครับเราดูว่าบ้านดำอยู่ไหนบ้านขาวอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้คือบ้านดำถูกไหมครับ ใช่ไหมครับเราลากเส้นไปเลยตรงนี้ฝั่งนี้บ้านดำฝั่งนี้บ้านขาวถูกไหมครับเราดูว่าระหว่างสองฝั่งเนี่ยมีช่องว่างตรงไหนบ้างครับ ลองดูครับระหว่างเส้นนี้มีช่องว่างไหนบ้าง นี่หนึ่งครับเห็นไหม ช่องว่าง และไม่ใช่ทั้งบ้านดำและบ้านขาว ต่อมาตรงไหนอีกครับ นะครับเป็นช่องว่างที่อยู่ระหว่างบ้านดำและบ้านขาวนะครับไม่ใช่บ้านของทั้งสองฝั่งจุดสุดท้ายตรงไหนครับตรงนี้ครับ คำถามครับตรงนี้เป็นดำเมจหรือเปล่า ดำต้องเล่นไหมครับ คำตอบคือดำไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะอะไรครับเหตุผลเดิมเลยครับ ขาวตรงเนี้ยถูกดำเนี่ยล้อมไปหมดแล้วถูกไหมครับ ถูกดำล้อมหมดแล้วเนี่ยโอ้โหดำทั้งนั้นเลย ล้อมแล้วล้อมอีก และขาวเนี่ยมีแค่หนึ่งห้องเท่านั้นเองนะครับหมากล้อมเนี่ยเราจะรอดได้ต้องมีสองห้องนะครับมีหนึ่งห้องถือว่าตายนะครับดำไม่ต้องไปกินมันตอนจบเนี่ยเราผ่านทั้งคู่นับแต้มเนี่ยเราสามารถหยิบออกได้เลยนะครับไม่ต้องไปกินมันแล้วเช่นเดียวกันครับตรงนี้ ดำเนี่ยก็อยู่ในวงล้อมของขาวทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีสองห้องอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยขาวก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปกินดำนะครับตอนจบเนี่ยเราสามารถหยิบออกได้เลยนะครับ ถ้าเราไปกินเม็ดพวกนี้นะครับ เม็ดพวกนี้ถ้าดำเนี่ยเกิดไปกินมันนะครับ ได้ไหมถามว่าได้ครับ ไปกินมัน กิน แต่ว่า มันไม่ดีครับไม่ดียังไงครับเม็ดที่เราเล่นไปเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเป็นเม็ดที่ไปถมบ้านตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆแล้วเรามีกี่แต้ม มี1 2 3 4 5 6บวกเฉลยอีก3เม็ดเป็นทั้งหมด9แต้มนะครับ แต่ว่า พอเรากินไปเกิดอะไรขึ้น เท่ากับเราเนี่ยไปถมบ้านตัวเองนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเท่ากับถมบ้านตัวเองเหลือแค่1 2 3บวกเฉลยอีก3เม็ดเป็น6แต้มนะครับ เท่ากับเราเนี่ยไปถมบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับต้องระวังดีๆนะครับเรื่อง damage เนี่ยตอนจบเกมเนี่ยเม็ดที่ตายแล้วเราห้ามไปกินเด็ดขาดเลยนะครับ และนี่ก็คือบทสุดท้ายของ การสอนชุดนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ